สวัสดีครับรายการเพชรบูรณ์ทีวีข่าวสารของทางสำนักงานเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นะครับรายการนี้สำหรับพี่น้องชุมชนชาวเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์โดยเฉพาะวันนี้กับผมสวัสดิ์มาภาครับหน้าที่ตรงนี้ดำเนินรายการครับเป็นข่าวสารรอบสัปดาห์ของสำนักงานเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ครับ เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2557 เวลา 13 นาฬิกานายเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์เป็นประธานในการประชุมสัญจรชมรมผู้สูงอายุเพชรบุระประจำเดือนเมษายน 2557 ณ ที่ทำการชุมชนที่ 16 เพชรพัฒนาสำหรับการประชุมสัญจรชมรมผู้สูงอายุเพชรบุระเป็นการรับฟังปัญหาของผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ทั้ง 17 ชุมชนมีกรรมการชุมชนและก็สมาชิกชมรมผู้สูงอายุมารวมประชุมกันเป็นจำนวนมากสำหรับการประชุมครั้งต่อไปจะจัดประชุมที่หอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยในวันที่ 30 พฤษภาคมโดยชุมชนที่ 17 เกาะเพชรพัฒนาเป็นเจ้าภาพครั้งต่อไป เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2557 เวลา 10 นาฬิกานายเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์เป็นประธานในการประชุมและวางแผนการพัฒนาโรงเรียนเทศบาล 4 บ้านไทรงามบริหารงานพร้อมแนะนำคณะผู้บริหารส่วนราชการต่างๆของเทศบาลณประชุมชั้น 2 อาคารนครบาลอนุสรณ์เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์พร้อมกันนี้ยังมอบนโยบายการทำงานให้คณะครูเนื่องจากโรงเรียนบ้านไทรงามเพิ่งได้รับการถ่ายโอนเข้าสู่สังกัดเทศบาลภายใต้ชื่อโรงเรียนเทศบาล 4 บ้านไทรงามเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาการประชุมในครั้งนี้ถือว่าเป็นการพบปะพูดคุยระหว่างคณะผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนเป็นครั้งแรกเพื่อที่จะหาแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนร่วมกันต่อไป เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2557 เวลา 9:30 น.นายเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานสุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ณศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองคลองสาราชุมชนที่ 14 โดยมีแพทย์หญิงดวงดาวศรียากูลหัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมสังคมโรงพยาบาลเพชรบูรณ์กล่าวรายงานมีคณะผู้บริหารประธานสภาและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ร่วมพิธีเปิดโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นอสม.และพี่น้องประชาชนจากเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์กว่า 100 คนที่ร่วมโครงการในครั้งนี้ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้พี่น้องชุมชนได้ตระหนักถึงการดูแลและการรักษาสุขภาพตนเองให้ปลอดภัยจากโรคต่างๆที่เกิดจากการรับประทานอาหารและมีการอบรมป้องกันการเกิดโรคเบาหวานแก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงอีกด้วย และเมื่อเวลา 13 นาฬิกา นายเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพชุมชนเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ครั้งที่ 6/2557 โดยมีคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพชุมชนเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยมีวาระการประชุมสำคัญดังต่อไปนี้ มีการรายงานรายรับรายจ่ายประจำวันประจำเดือนมีนาคม 2557 สรุปรายงานรายรับรายจ่ายประจำไตรมาสที่ 2 และรายรับรายจ่ายประจำวันประจำเดือนเมษายน 2517 รวมถึงหน้าสมุดบัญชีธนาคาร มีการอนุมัติโครงการส่งเสริมสุขภาพประชาชนด้วยกีฬาแบดมินตัน และการสรุปผลการดำเนินงานโครงการต่างๆของทางกองทุนหลักประกันสุขภาพ อาทิเช่น โครงการกีฬาเพื่อสุขภาพ โครงการสานใยสายใยสัมพันธ์สานสามัคคี โครงการออกกำลังกายสบายชีวี โครงการรณรงค์ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุเนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปี 2557 และโครงการส่งเสริมสุขภาพแก่ประชาชนด้วยกีฬาเทนนิสภาคฤดูร้อนประจำปี 2557 เพื่อทำความเข้าใจกับคณะกรรมการที่ร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันในครั้งนี้ ทั้งหมดนี้คือรายการเพชรบุรีทีวีเป็นข่าวรอบสัปดาห์ของทางสำนักงานเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ก็สามารถที่จะติดตามรับชมได้แบบนี้ทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ทางเพชรบูรณ์เคเบิลทีวีครับ และก็นอกเหนือจากนี้นะครับมีรายการเทศบาลของเราใส่ใจทุกปัญหาพัฒนาเพชรบูรณ์นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเช้า 7:30 น.จนถึงเวลา 8 นาฬิกาและตอนเที่ยงนั้น 12 นาฬิกาจนถึงเวลา 13 นาฬิกานะครับทาง Diamond Wave Radio FM 101 MHz และก็เสียงตามสายในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ของเราครับรวมถึงรายการบอกกล่าวชาวบ้านเทศบาลเมืองพบประชาชนทางสวทเพชรบูรณ์ทุกวันอังคาร 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาครับวันนี้กับผมสวัสดิ์มาภาคและทีมงานข่าวต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันเสาร์อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ